ครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ test แบตเตอรี่ DB1560 นะครับตัวนี้มีแจ้งเตือนตัว มีแจ้งเตือนแบตเตอรี่ครับนี่แบตเตอรี่ นี่ครับมีทั้งหมดนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ นี่โอ้แจ้งเตือนเต็มไปหมดเลยแบตเตอรี่ นี่ครับ เซลล์นี่ ขึ้นลงขึ้นลงเลยนี่ test กับโดรน T50 ครับ นี่ครับ นี่ SN แบตเตอรี่ครับนี่แบตเตอรี่ SN นะครับนี่ตามนี้เลยครับ
Battery internal communication error.
นี่ครับ
Stop using the battery.
นี่มีแจ้งเตือนหมดนะครับตัวนี้นี่แจ้งเตือนเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับนี่ใช้งานแค่16รอบชาร์จอยู่เลยนี่ แต่ว่าตัว เซลล์เพี้ยนนะครับ แล้วก็ไม่ให้บินด้วยนะครับไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับ ไม่สามารถขึ้นบินได้ นี่เฟิร์มแวร์แบตเตอรี่ครับนี่เฟิร์มแวร์แบตเตอรี่ SN แบตเตอรี่โอเค
Battery internal communication error. Stop using the battery.
นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ตัว ลำกันเลย SN แบตเตอรี่ครับ โอเค มาลองกับตู้ชาร์จดู สีแดงนะครับ ตู้ชาร์จเครื่องสีแดงนี่แบต